สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ทีมงาน GamerRocker นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เกม Audition นะครับ แล้วนี้เราอยู่กับสมาชิกเก่านะฮะที่อยากให้ผมรีวิวนะฮะก็คือคุณ Poom นั่นเองนะฮะขอเสียงครับ
ครับ
<laughs> แหมพูดเก่งจริงที่ตอนนี้ไม่พูด อ่ะ ไปครับ go อันนี้เราก็มาเล่นกันที่เกมลูกอมนะครับ โอเคเดี๋ยวลดเสียงเพลงหน่อยดีกว่า โอเค Come on
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน
เกมต่อไปเราไม่รู้ก็
จากหัวใจ
จะรีวิวอะไรดีนะฮะ
จากนี้ไป
เอ้ย แปลก
มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
เอ้ย ได้ไงวะ เอ้ย โอ้โหเสียท่าเสียท่า
ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ
ต่อเนื่อง
แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป
ต่อเนื่อง
เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้อง ฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากลางกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
แค่นี้ก็รู้ผลกันแล้วนะ
สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ฮ่าฮ่าฮ่า ชัยชนะก็ต้องเป็นของผมอยู่ดีนะฮะ ค่ะ คุณภูมิครับรู้สึกไงกับการแพ้ครั้งนี้บ้างครับ
ไม่รู้สึกไง
<laughs> โอเคฮะ สรุปผลนะฮะว่าคุณภูมิแพ้เรานะครับ งั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ